เย้ สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวจะมารีวิวตูดของชิง
ณดานั่งลงมองไม่เห็น
ชิงอะไรชิงอะไร
ก้นชินจังไม่
ดูก้นชินจัง
อ๋ออันนี้เหรอ
นี่เป็นตัวอย่างเป็นแบบนี้ นี่นุ่มไหม
<laughs> อันนี้เป็นพวงกุญแจซื้อมาจากร้าน20 บาท แล้วก็อันนี้ที่สั่งมาใหม่ เอามือออกอ่ะ
ว้าว ว้าวชินจัง นี่มันมีแต่ตูดเฉยๆทำไมมีแต่ตูด
ซื้อเสริมซื้อมาเสริมเผื่อมันแบบมันหลุด ซื้อมาหมดเลย
เนื้อตัวบีบ
อ่ะ ก็ใช่ไง มันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยตัวชินจัง
ตุ๊กติ๊ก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 
ชินจังชินจัง
ส่วนอันนี้จะเป็น
แต่ว่าทำไมมันใหญ่แบบนี้เนี่ย
อันนี้เป็นเซรามูน
นี่มันใหญ่เกินตูดไปแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเซรามูน
เซเลอร์มูน
ส่วนอันนี้เป็นโดราเอมอน
โดเรมอน เซเลอร์มูนมันแข็งจังเลย
โดราเอมอน โอเค ไหนสนุกไหมค้นชินจัง อันนี้ซื้อเดี่ยวๆมาหนึ่งอัน ถึงเอ้ยอันนี้นิ่มสุดอันที่เป็นของพวงกุญแจที่ซื้อมาจากร้าน20
ใช่
บาทนุ่มสุด ทำไมถึงชอบอะลูกก้นชินจังดูชินจังเยอะเหรอ
ไม่ใช่ มันก็ชอบอะมันชอบอะบอกไม่ถูกอะ ก้น
แม่ครับผมกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเหรอต้องพูดว่ากลับมาแล้วสิตุ๊กติ๊ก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 
บอกว่า เราโดเรมอนเล่นละคร
กลับมาแล้วครับ ตุ๊กติ๊ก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  เซรามูนกลับมาแล้วค่ะตุ๊กติ๊ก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  ผมเป็นเป็ดน้อยครับเป็ดน้อยกลับมาแล้วครับกับตุ๊กติ๊ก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 
ตัวเดี่ยวๆมาแล้วครับ ก้น
ผมเป็นลูกพีชครับ ผมเป็นลูกพีชครับ ตุ้ยดุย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 ใครดื้อเหรอติ๊กก็เลยตุ้ยดุยตุ้ยดุย ตุ๊กติ๊ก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 
เฮ้ย
เหมียวหายไปหมดเลยวันนี้เหมียวไม่มาเล่นด้วยเลย กินอิ่ม
ฮะแต่เขาบอกว่าแกะออกไม่มีรอยกาว
หรอหนูรู้ได้ไงอ่ะ
ก็หนู ก็แม่อ่านตอนนั้นที่นา
หรอจริงเหรอแม่จำไม่ได้เลย
แกะออกไม่มีกาว อันไหนมากกว่า คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ
นี่มีคอมเมนต์ด้วย ไม่ชอบอันเดิมเนี่ยอันเนี้ยที่สุดเลย รู้สึกว่ามันนิ่มกว่า
ผมก็ชอบอันเดิมที่สุดเลย
ตุ๊กติ๊ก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 
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
มีลูกพีช มีชินจัง
กลับมาแล้วจ้ะ
แล้วก็มีเซเลอร์มูน
ตุ๊กติ๊ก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  ติ๊ก เอานี้แล้วตูดนี่มันดีดีจังเลย ไม่ใครอยากดม ก้นไหม <laughs> แล้วมีใครอยากกินก้นไหม
ไม่มี งั้นแต่
จะทำเสียงไปได้
เหมือนเลยอ่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวเดินเข้าไปในป่า เขาได้พบก้นมากมาย เดี๋ยวก่อนสิ แล้วก้นเหล่านั้นก็พูดกับเขาว่า ตีก้นฉันที ตีก้นฉันที ฉันอยากโดนตีก้น หญิงสาวก็เลยบอกว่า ได้สิ ได้สิ ฉันจะตีเดี๋ยวนี้แหละ ดึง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  เป็ดบอก แกสนุกจังเลย เซเลอร์มูนบอก ดึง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 อ้าสนุกจังเลยส่วนตัวนี้ผมเป็นตูดเปล่าๆ
ไม่ใช่
เป็นก้นเปล่าๆ
บอกว่าสนุกจังเลยค่ะ
สนุกจังเลยค่ะ ดึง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  ดึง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  ส่วนคนนี้บอกว่าผมชอบเต้นท่ามนุษย์ต่างดาวครึ่งก้น แล้วผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ตุ๊กติ๊ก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 ชินจังมาแล้วครับ โดเรมอนมาแล้ววันนี้ เสนอตอนก้นใครก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอ้าวเราไม่ใช่ชินจังนี่นะ โอ้เราไปเต้นท่าชินจังได้ไงเนี่ยฮะ ชินจังบอก นี่น่ะมันก้นใครเนี่ย ก้นใครเนี่ย เอามาเป็นก้นเราดีกว่า เอ้าเรามีก้นอยู่แล้วทำยังไงล่ะ เราเป็น double ก้นเลย ก้นสองชั้น ตุ๊กติ๊ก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 
ก็สามชั้น
สามชั้นเอาทับกันไปหมดแล้ว โอ้ยคลิปอะไรเนี่ยมีแต่ก้น โอ
แล้ว
้
อยากให้เป็นก้น3-4ชั้นไปเลย นี่ก้นกี่ชั้นเนี่ย
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นี่ก้นโอเค
บ๊ายบาย
แม่ตอนที่หนูเอาวันนี้เข้าแบบนี้แม่ปิดกล้องได้เลยนะพอปิดกล้องแล้วก็จะกลายเป็นแบบจบไปเลยจบแบบ
โอเคจ้ะ
โอเคบ๊ายบายนะ ลาก่อนกดไลค์กดแชร์ให้น้องได้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ปิดลา
ณดาแปะตรงไหน ณดาเอาขึ้นมาแปะบนห้อง โดเรมอน เอาก้นโดเรมอนมาแปะ นี่มันลิ้นชัก ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย time machine ปะเนี่ย
ดิ้งดิ้งดิ้ง โอเคต่อไปไปห้องนู้น
สองมือสิลูก สองมือสิคะ ให้ตรงนะ ทำที่พี่ทำที่ ปาดให้มันเรียบก่อนปาดให้มันเรียบก่อนย่นแล้วย่นแล้ว ทำดีมากเลยลูก
นี่ไง
เซเลอร์มูน ตุ๊กติ๊ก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 
เดี๋ยวมาเนี่ยแล้วเช้าลงหัวนี้ นะ เย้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  ดีดูกับแปรงฟันเลยดู
โอเคพอยังไปอีกไหม
จังเลย แต่อีก จะขาดไม่จบ ดึกติ๊กดึกติ๊กดึกเดี๋ยวจะทำตามลงบันไดให้ดูนะ
ระวังตกบันได
ลง ลง ลงไปเรื่อยๆว้าวสวัสดี นุ่มดีจังเลย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ